ฝ้ายเด็กหญิงใส่แว่นคนหนึ่ง อยู่โรงเรียนนี้ อยู่มัธยม อยู่ชั้นม.2 เธอนั้นเป็นเด็กเรียนดีเรียนเก่งมาก เธอชอบอ่านหนังสือมาก แล้วปกติแล้ว เธอมาโรงเรียนเช้า ทำให้ ยังไม่ค่อยมีใครมาโรงเรียน เพราะส่วนใหญ่เธอมาโรงเรียนก่อนใครเลย พวกเขาทำอะไรกันอยู่น่ะ ลองวิ่งไปดูดีกว่า จ๊ะเอ๋ ตองอ่อนกับน้ำชาทำอะไรเหรอจ๊ะ ว้าว ตองอ่อน ว้าว ตองอ่อน เธอจะถ่าย TikTok เหรอ ใช่ อ๋อ ไหนขอดูหน่อยสิ โห ตองอ่อน TikTok เธอเนี่ย มีผู้ติดตามเยอะมากเลยนะ แต่ TikTok ฉันน่ะไม่มี TikTok หรอกนะ เพราะพ่อแม่ฉันน่ะไม่ให้ฉันสมัคร อ๋อ ไม่เป็นไร มาดูกับฉันนี่มา นี่คือตองอ่อน ตองอ่อน เด็กหญิงเรียนดีเหมือนกัน ผมสั้น หน้าตาก็น่ารัก ส่วนอีกคนนึงผมยาว ชื่อน้ำชา เป็นฝาแฝดของตองอ่อน แล้วเป็นเพื่อนสนิทของฝ้าย ขอไปเก็บกระเป๋าก่อนนะ เดี๋ยวมาหาใหม่ ฝ้าย เธอจะเดินขึ้นห้องเพื่อไปเก็บกระเป๋า อ้าว มาเรียนกันแล้วเหรอจ๊ะ มากันตั้งนานแล้ว หวัดดีนายแว่น หวัดดีฝ้าย หวัดดีฟุตตี้ หวัดดีฝ้าย หวัดดีอันนา หวัดดี อันนาเธอร้อนเหรอ ใช่ ฉันร้อนมากเลยอ่ะ ฉันก็เลยเปิดหน้าต่างให้มันหายร้อน ได้เลย พอฝ้ายเธอเก็บกระเป๋าเสร็จเรียบร้อย เธอก็จะเดินไปนั่งเล่นกับเพื่อนของเธอตามปกติ ตองอ่อนกับน้ำชาฉันมาแล้ว ไหน ขอดูหน่อยสิ โห ตองอ่อน นี่ฉันไปเก็บกระเป๋าแป๊บเดียว เธอก็ลงคลิปใหม่มาแล้วเหรอ ใช่แล้วฝ้าย เธออยากลองเล่น TikTok ดูไหม อ๋อ ไม่เป็นไร ฉันดูเธอเล่นก็ได้ โห ตองอ่อน เธอสั่งซื้อของใน TikTok เป็นด้วยเหรอ เป็นสิ ฉันน่ะ จะสั่งซื้ออะไรดี เธอช่วยเลือกหน่อย โห เธอกำลังดูอะไรอยู่เนี่ย ฉันกำลังดูเสื้อผ้าน่ะ อ๋อ ช่วยเลือกให้หน่อยว่าเอาเสื้อผ้าชุดนี้สีม่วงหรือว่าสีเหลืองดี สีเหลืองดีกว่า ฉันชอบสีเหลือง อ้าว ตกลงฉันชอบหรือเธอชอบเนี่ย งั้นแล้วแต่เธอเลยนะ เธออยากเอาสีอะไร อ่ะ เอาเหลืองก็ได้ ขอตัวแป๊บนึงนะแม่ฉันโทรมาน่ะ อ๋อได้เลย ฮัลโหลค่ะแม่ว่าไงเหรอคะ ฝ้ายคือแม่มีอะไรจะมาบอกนะ อะไรเหรอคะ คือฝ้ายหนูรับได้ใช่ไหม รับได้อะไรเหรอคะเล่ามาว่ามาเลยค่ะ คือแม่ไม่อยากให้ลูกอยู่โรงเรียนนี้เลยแหละ ทำไมล่ะคะ แล้วอย่าบอกนะคะว่าแม่จะให้หนูย้ายโรงเรียนน่ะ ใช่ แม่จะให้หนูย้ายโรงเรียนที่มันดีกว่านี้นะ ทำไมล่ะคะแม่ ถ้าหนูย้ายโรงเรียนน่ะ เพื่อนที่โรงเรียนอื่นน่ะ เขาอาจจะบูลลี่หนูว่าหนูเป็นเด็กเนิร์ดก็ได้ ที่โรงเรียนนี้ไม่มีใครบูลลี่หนูเลยนะคะ อย่าดื้อนะฝ้าย หนูอ่ะต้องไปตามหน้าที่ของแม่ แม่จ่ายค่าเทอมไปให้แล้วนะ แม่คะไม่เอานะคะ หนูคิดถึงเพื่อนมากเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องคิดถึงหรอกเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะเขาช่วยอะไรหนูไหม มีแต่หนูช่วยเพื่อนทุกอย่างอ่ะ เออคุณแม่คะ แล้วทำไมหนูต้องย้ายเหรอคะ ก็โรงเรียนเนี้ยมันอยู่ไกลบ้านเราไงฝ้าย หนูอ่ะต้องไปโรงเรียนที่ใกล้ๆบ้านเรานะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ แม่ซื้อบ้านใหม่ให้แล้ว แล้วหนูต้องไปเรียนที่ต่างจังหวัดนะ เข้าใจไหมฝ้าย แม่ซื้อบ้านใกล้ๆโรงเรียนให้หนูแล้ว แถมบ้านอ่ะ แถมจักรยานด้วยฝ้าย หนูอยากได้จักรยานไม่ใช่หรอ ก็ใช่ค่ะแม่ แต่หนูไม่จำเป็นต้องเอาจักรยานก็ได้ หนูจำเป็นเอาเพื่อนมากกว่า เพื่อนมีค่ามากกว่าจักรยานนะคะ โห ไม่ได้นะฝ้าย หนูต้องไปเรียนที่ในเมืองนะ หนูอยู่บ้านนอกแบบนี้ไม่ได้หรอก อ้าวทำไมอ่ะแม่ แค่นี้ก่อนนะฝ้าย แม่ไม่ว่างที่จะคุยด้วย เออ แต่แม่คะ ฝ้าย เธอรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่แม่พูด เธอรู้สึกเครียดและเสียใจมากๆ ที่เธอต้องย้ายโรงเรียน นี่ฝ้าย เมื่อกี้เธอไปคุยอะไรกับแม่หรอ ทำไมหน้าเสียกลับมาเลยล่ะ ใช่ มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่า พวกเรา support ให้ฝ้ายได้เสมอเลยนะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ช่างเถอะ มามา เดี๋ยวดู TikTok ต่อดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ตองอ่อนคลิปนี้เธอลงเหรอ น้องสาวของเธอตลกจริงๆ ใส่วิกด้วย ใช่ น้องสาวของฉันเองแหละ โอ้ยแย่แล้ว วันนี้มาสายอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เลทไปหน่อย อ้าวหวัดดีพวกเธอ อ้าว ทอฝันมาโรงเรียนแล้วเหรอ คือว่าโทษทีนะ วันนี้เลทไปหน่อยอ่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรเลย เลทแค่นิดเดียวเอง ปกติอ่ะเธอมาช้ากว่านี้อีก วันนี้มาเช้ามากเลยนะทอฝัน ปะปะ เดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าก่อนนะ โห ทอฝัน ฉันดูก็รู้แล้วว่าเธอชอบสีอะไร ใช่ ถูกต้องแล้ว ฉันชอบสีม่วง ใช่ ฉันดูก็รู้แล้วแหละทอฝัน ณ ตอนค่ำ เฮ้ย วันนี้กลับบ้านช้าอีกแล้วเรา พ่อกับแม่ทำกับข้าวหรือยังนะ สวัสดีค่ะพ่อกับแม่ อ้าวฝ้ายกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ กลับมาแล้วอ่ะก็ไปอาบน้ำก่อนนะ พ่อกับแม่อาบน้ำกันเรียบร้อยแล้ว ได้เลยค่ะพ่อกับแม่ ฝ้ายอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะพ่อกับแม่ ไปกินข้าวทำไมวันนี้กลับค่ำจังล่ะฝ้าย คือว่างานค้างหนูเยอะอะค่ะ อ๋อได้เลยฝ้าย พ่อกับแม่กินกับข้าวเรียบร้อยแล้ว ข้าวอ่ะอยู่ในตู้เย็นนะ เอามาเวฟกินเลย ได้เลยค่ะพ่อกับแม่ ฝ้าย เธอรีบกินอาหารฝีมือแม่อย่างรวดเร็ว เพราะเธอหิวมาก หิวจนท้องร้อง หืม ฝีมือคุณแม่อร่อยมากเลยค่ะ ใช่จ้ะฝ้าย ฝีมือแม่อร่อยอยู่แล้ว ฝ้ายลูก รู้ไหมว่าซุปอันนั้นที่ลูกกำลังกินอยู่พ่อกับแม่ช่วยกันปรุงเลยนะ ไหน ไอ้ซุปสีน้ำตาลน้ำตาลน่ะพ่อปรุง แต่ซุปสีขาวๆแม่ปรุง หนูลองให้คะแนนรสชาติสิว่าของใครอร่อยกว่า มันต้องของแม่อยู่แล้วสิพ่อ ไม่ของพ่อสิ ของแม่สิ ฝ้ายเลือกของใครจ้ะลูก หนูว่าทั้งสองคนอร่อยมากเลยค่ะ นั่นไงคุณลูกก็บอกทั้งสองคนน่ะ พ่อกับแม่อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ พอฝ้ายกินเสร็จ เธอก็รีบมาแปรงฟันให้ฟันสะอาด ฝ้ายกินเสร็จแล้วนะพ่อกับแม่ ฝ้ายขอไปนอนก่อนนะ ไปนอนเลยจ้ะฝ้าย ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวพ่อกับแม่ตามไปนอนด้วยนะ ได้เลยค่ะพ่อ ไปนอนดีกว่าง่วงแล้ว พอฝ้ายขึ้นมาบนห้อง ฝ้ายก็รีบพุ่งตัวลงนอนทันที เพราะเธอเพลียมากจากการเคลียร์งานค้างจนดึก ฝ้าย เธอนอนไปได้สักพัก แม่ของเธอก็รีบมากอด เช้าวันต่อมา เช้าแล้วฝ้ายก็ต้องรีบตื่น เพราะได้กลิ่นอาหารที่หอมที่แม่เธอทำ ใส่แว่นก่อนดีกว่า ฝ้าย ปกติแล้วเธอตื่นตั้งแต่ตี 5เพราะเธอเป็นเด็กตื่นเช้า แต่วันนี้เป็นวันหยุด แต่เธอก็ชอบตื่นตี 5ตามเคย โห พ่อกับแม่คะ สวัสดีตอนเช้าจ้ะ อ้าวฝ้ายวันนี้วันหยุดนะ ทำไมตื่นเช้าจังล่ะ อ๋อพอดีว่าหนูได้กินอาหารนะคะ แล้วพ่อกับแม่ทำไมรีบกินอาหารจังเลยอะคะ เปล่าพ่อเตรียมอาหารไว้เฉยๆอะจ้ะฝ้าย แล้วหนูมาแล้วอะหนูจะกินเลยไหมล่ะ ตอนนี้พ่อแม่ยังไม่หิว หนูหิวหรือยัง หิวแล้วค่ะ กินแล้วนะคะ หืม ซุปอันสีเขียวๆนี้ใครเป็นคนปรุงเนี่ย อร่อยจังเลย อ๋อฝ้ายซุปอันสีเขียวๆน่ะเหรอ พ่อกับแม่ช่วยกันปรุงเลยจ้ะ อ้าวเหรอคะ ใช่จ้ะฝ้าย โอ้อร่อยมากเลยค่ะ ทีหลังทำซุปอันนี้ให้หนูกินบ่อยๆนะ จ้ะฝ้ายกินเยอะๆนะ ฝ้ายลูก ว่ายังไงคะพ่อ วันเนี้ยพ่อจะพาหนูไปดูบ้านใหม่นะ เอ๊ะ บ้านใหม่อะไรเหรอคะพ่อ ก็บ้านใหม่ไง แม่ยังไม่ได้บอกหนูเหรอว่าจะพาย้ายโรงเรียน เอ๊ะ มันเรื่องจริงเหรอ ใช่ พ่ออะจองบ้านไว้แล้วนะ แม่พ่อให้แม่ดูตัวอย่างไว้ ตัวอย่างอะมันสวยมากเลยนะฝ้าย หนูไม่อยากได้บ้านใหม่แล้วก็ไม่อยากได้โรงเรียนใหม่อ่ะ หนูคิดถึงเพื่อนคิดถึงคุณครูเลย แล้วหนูก็คิดถึงบ้านเก่าด้วยอ่ะ พ่อแถมข้างหลังอ่ะ หลังบ้านอ่ะ ย่าอุตส่าห์ทำสระว่ายน้ำให้นะ พ่อไม่เสียดายเหรอ ย่าเป็นคนทำให้เลยนะพ่อ โอ้โหสระว่ายน้ำอ่ะ มันไม่มีค่าแล้ว พอย่าหนูอ่ะก็เสียไปแล้วนี่ นี่ฝ้ายลูกแม่ หนูอ่ะไปอาบน้ำก่อนเถอะ พ่อกับแม่อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว โห พ่อกับแม่ตื่นเช้าเกินไปปะเนี่ย เปล่าก็ตื่นปกติไงฝ้าย ใช่ ไปฝ้ายไปอาบน้ำกันเถอะ จะได้ไปดูบ้านใหม่ แม่สมัครโรงเรียนให้ฝ้ายแล้วนะ ซื้อชุดไว้ด้วย เดี๋ยวไปลองชุด ฝ้ายอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ พ่อกับแม่ ไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านใหม่กัน ไปกันเถอะค่ะพ่อกับแม่ เดี๋ยวฝ้ายขับรถเองดีไหม ฝ้ายหนูขับรถคล่องแล้วเหรอ เดี๋ยวพ่อขับดีกว่า เพราะหนูก็ไม่รู้ทางนี่ว่าไปไหน เออจริงด้วยค่ะพ่อลืมไป มาเชื่อพ่อเนี่ยพ่อขับเองได้เนี่ยฝ้ายถ้าหนูมาขับเนี่ย หนูอาจจะเป็นยังไง คุณอย่าหักพวงมาลัยผม โห เมื่อกี้เกือบตกเนินแน่ ก็เป็นเพราะคุณน่ะ เอาก็ฉันกลัวว่าคุณน่ะจะไปไม่ถูก ฉันก็เลยต้องหักพวงมาลัยคุณไง เออเออให้อภัยก็ได้ โอ้ยรถเกือบตกเนินเลย เนินสูงเลยนะเนี่ย โอ้ ไปไปไป ใช่หลังนี้หรือเปล่าเนี่ยคุณ ใช่หลังนี้แหละ เนี่ย แถมจักรยานด้วยเนี่ยฝ้าย หนูอยากได้จักรยานไม่ใช่เหรอลูก ปะฝ้ายเราลองเข้าไปข้างในกันเถอะ โหฝ้ายตื่นเต้นนะสิเดินไม่รอใครเลยนะ ฝ้ายรู้สึกยังไงคะ รู้สึกไม่ดีใจเลยค่ะ ทำไมล่ะ หนูไม่อยากอยู่บ้านหลังใหม่อะ แล้วก็ไม่อยากย้ายโรงเรียนด้วย อ้าวไม่ตื่นเต้นเหรอคะ ไม่เลยค่ะ ฝ้ายไม่ตื่นเต้น วันต่อมา เออฝ้ายให้มันได้แบบนี้สิ เนี่ยกลายเป็นเด็กนักเรียน high school แล้ว ไปเอากระเป๋า เออกระเป๋าอยู่ไหนคะ แม่วางไว้ในห้องลูกอะ ลองไปเอาดูซิสีชมพูน่ะ ใช่อันนี้หรือเปล่าคะ โอ้ใช่ใช่ใช่เก่งมากเลยฝ้าย แม่บอกแล้วว่าโรงเรียนเนี้ยชุดทั้งสวย เพื่อนน่ะก็อาจจะเป็นมิตรกับหนูก็ได้ ไปโรงเรียนเลยฝ้าย เออหนูไม่รู้ทางไปโรงเรียนอะค่ะ โอ้ฝ้ายใกล้ๆนี้เอง เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนสกุลวิทยาเข้าไปเลย ค่ะแม่ ไปบ่ายนะฝ้ายเจอกันตอนเย็นนะ ค่ะแม่ แม่ของฉันบอกว่า โรงเรียนสกุลวิทยางั้นหรอ ก็คงจะเป็นโรงเรียนนี้สินะ ส่วนนี่ก็คงจะเป็นโรงเรียนนี้สินะ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เห็นเด็กผู้ชายคนนั้นใส่ชุดเหมือนฉันเลย ชุดคล้ายๆฉันลายสก๊อตด้วย เอ๊ะว่าแต่ตรงนั้นเขากำลังบูลลี่อะไรกันอยู่น่ะ ไหนลองเข้าไปดูดีกว่า ว้ายอีเนิร์ดอีเนิร์ดอีเนิร์ดอีเด็กเนิร์ดอีแว่น ชอบอ่านหนังสือเหรอ พวกเราชวนไปผับก็ไม่ไปบอกว่าจะอ่านหนังสืออยู่ที่โรงเรียน ว้าย นี่คงจะเป็นห้องของเราหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ อ้าว สวัสดีจ้ะ หนูใช่เด็กหญิงฝ้ายหรือเปล่า เด็กใหม่อ่ะ ใช่ค่ะ ว้ายนั่นเด็กใหม่เหรอ โห หน้าตาน่าเกลียดมาก โห ใส่แว่นเป็นเด็กเนิร์ดเหมือนกัน สงสัยจะเป็นคู่รักกับไอ้ออฟนะสิ <laughs> เลิกตามฉันมาได้แล้วพวกนักเลง อย่ามายุ่งกับฉัน ไอออฟ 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 ไอแว่น ไอแว่นเด็กเนิร์ด ไอออฟ อีออฟ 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 อย่ามาว่าฉันว่าอีออฟ เฮ้ยอย่ามาว่าฉันว่าอีออฟ ออกไปไกลๆไป อีออฟ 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 เออ เออว่าแต่นั่นใครวะ หน้าตาไม่คุ้นเลย เออ นั่นดิน่าเกลียด ฝ้ายไปนั่งที่ได้ นักเรียนหยุดว่าฝ้ายได้แล้ว แต่ครูจะให้ฝ้ายนั่งข้างหน้า ไปฝ้ายนั่งนี่เลย ค่ะ อุ๊ย ทำไมต้องนั่งข้างอีนี่ด้วยนี่ อีนี่มีหน้าอะไรมาอยู่ข้างหน้าฉัน ส่วนออฟมานั่งหน้านี่มา ไม่ต้องไปนั่งกับพวกนั่นหรอก ครับครู ถึงช่วงพักและ ช่วงพักเพื่อนๆก็ไปเข้าห้องน้ำอะไรกันบ้าง ไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆดีกว่า โหดูอีนี่ดิ โหหน้าตาอย่างโง่เลย แล้วเห็นแบบเนี้ยดูหน้าก็รู้แล้วว่าโง่ โหปากเก่งมากกว่าดูหน้าก็รู้แล้วว่าปากเก่ง โอ๊ย นี่ เธอเป็นใครเนี่ย แกนั่นแหละเป็นใคร แล้วมาติดโบเขียวอะไร โรงเรียนเราให้ใช้โบขาวเท่านั้น ไม่ให้ใช้โบเขียว งั้นฉันขอตัวก่อนนะ เดี๋ยว อะไร อะไรหรอ นี่แกชื่อฝ้ายใช่ไหม ได้ข่าวว่าย้ายโรงเรียนมาใหม่ ใช่ ฉันชื่อฝ้าย เธออะ ฉันชื่อน้ำเพชรจ้ะ ฉันน่ะมีแก๊งบูลลี่ของฉันแล้วนะ ทำไมเธอต้องเข้าแก๊งบูลลี่อ่ะ ก็ฉันไม่อยากอยู่แก๊งบูลลี่อ่ะ แล้วเธออะอยากทำความรู้จักกับฉันไหมล่ะ กับแก๊งบูลลี่ของฉันไหมล่ะ ก็อยากนะ งั้นคนข้างหน้าฉันน่ะที่ผมสีม่วงอ่ะ เขาอยู่ในแก๊งบูลลี่ของฉัน เธอลองไปทำความรู้จักกับเขาสิ เออสวัสดีเธอชื่ออะไรหรอ ฉันชื่อลักกี้อย่ามายุ่ง อ้าว แล้วมีใครอีกเหรอ ก็ทุกคนในห้องนั่นแหละ ที่เป็นผู้หญิงอยู่ในแก๊งบูลลี่ฉันหมด อ้าว เธออยู่ในแก๊งบูลลี่ไหม อยู่ เธอชื่ออะไรหรอ ฉันชื่อแตงโม อ๋อ เออ เธอได้อยู่แก๊งบูลลี่ไหม อยู่ ก็บอกว่าอยู่ทั้งห้องที่เป็นผู้หญิง เธอชื่ออะไรหรอ เฮ้ย ฉันชื่อลูกแก้ว อ๋อจ้ะ งั้นฉันขอทำความรู้จักกับเพื่อนคนอื่นด้วยนะ สวัสดีนายชื่ออะไรหรอ เออ ฉันชื่อออฟอะ ออฟทำไมหน้านายเป็นงั้นล่ะ คือไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่เครียดเพราะว่าฉันโดนแต่เพื่อนผู้ชายบูลลี่กันทั้งนั้นน่ะ อ๋อ ชื่อออฟเหรอ ใช่ โอเค ชื่ออะไรอ่ะ นายชื่ออะไร โจเซฟ อ๋อ ชื่ออะไร คริสเตียน แล้วนายอ่ะ โอ๊ย ถามทำไมไม่ทราบ ชื่อเอ็มไง ชื่อเอ็มเหรอ นายอ่ะ ชื่ออะไร วิทย์ อ๋อ วิทย์ วิทย์เหรอ ชื่อน่ารักจังเลย อย่ามายุ่งกับฉัน บายอ่ะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า อ้าว เพื่อนไปเข้าห้องน้ำกันเยอะจัง หรือว่าเขาหนีฉันกันนะ เฮ้ย ไปหาออฟดีกว่า ออฟ นายก็เป็นเด็กเนิร์ดเหมือนกันเหรอ ใช่ใช่ งั้นออฟเราเจอกันตรงห้องน้ำชาทุกตอนเย็นนะ โอเค ณ ตอน 4:30 ห้องนั้นหรือเปล่านะที่เขาเรียกว่าห้องน้ำชา ลองดูดีกว่า ใช่จริงๆด้วย สวัสดีออฟ สวัสดีตอนเย็นฝ้าย ที่มานั่งกินกันเถอะ ถึงแม้ว่าออฟจะหน้าตาไม่หล่อและไม่มีใครชมเป็นเด็กเนิร์ด แต่ถ้าฝ้ายมองในสายตาฝ้าย ฝ้ายก็ชอบเขานะคะ ฝ้ายเป็นไรอ่ะ ทำไมแก้มแดงจัง เปล่าเปล่าไม่มีอะไร ความจริงแล้ว พอผมมองฝ้าย ผมก็รู้สึกตกหลุมรักฝ้ายมาขึ้นมาเลย เธอน่ารักและสวย สำหรับผมว่าฝ้ายสวยมาก หน้าตาน่ารักที่สุดในโลก ขอตัวก่อนนะ อ้าวฝ้ายไม่อยู่ต่อเหรอ โอ้ย เขินจะตายอยู่แล้ว ออฟหล่อจังเลย แต่ฝ้ายก็ไม่ได้รักออฟมากสักเท่าไหร่ แต่ฝ้ายแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง เป็นไรอ่ะ เห็นมองพี่ตั้งนานละ พี่คะ ลองเอาไปอ่านดูนะ มาเดี๋ยวฉันอ่านซิ พี่ผมแดงคนนั้นอะคะ หนูรักพี่มากเลยนะ วันนี้หนูเพิ่งมาโรงเรียนวันแรก หนูอยากให้วันดีๆมันเกิดขึ้น พี่ช่วยเป็นแฟนกับหนูได้ไหมฮะ ฮะ หน้าตาอย่างนี้นี่นะจะมาเป็นแฟนฉัน แต่พี่คะ หนูขอเถอะนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของหนูเถอะ วันนี้มีแต่คนบูลลี่หนู พี่ช่วยเป็นแฟนกับหนูนะ ไม่ ฉันไม่มีทางเป็นแฟนกับเธอ แล้วฉันมีแฟนแล้ว ออกไป ก็ได้ค่ะ ออกไปไกลเลย ก็ได้ค่ะ <laughs> ความฝันของฉันมันไม่เคยเป็นจริงเลย <laughs> พอฝ้ายกลับมาบ้านในทุกๆวัน และหลังจากนั้นฝ้ายก็เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ไม่ดูแลตัวเองเลย ฝ้ายเธอสระผมแบบนี้ทุกวันทุกวัน เธอดูแลตัวเองบ่อยมาก และเธอก็ได้ทาครีมก่อนนอนทุกๆวัน และแล้ววันหนึ่งปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เดี๋ยวก็สายเอาหรอก โอ้ย เข้าห้องเรียนดีกว่า เอ๊ะนั่นมันใครน่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นยายฝ้าย เฮ้ยยายฝ้ายสวยมาก โหสวยอ่ะ จีบได้ปะ นั่นมันยายฝ้ายใช่ไหม อ๋อใช่ทำไมหรอ ตอนนี้ฝ้ายยังเป็นเด็กเนิร์ดเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอก็เป็นสาวเนิร์ดที่สวยมากๆ และตอนนี้ฝ้ายได้ซื้อโบว์ขาวมาแล้ว ฝ้ายจะได้ไม่ต้องโดนเพื่อนล้ออีกต่อไป แล้วพวกเธอมองอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นคนสวยหรอ แย่แล้วเดี๋ยวสาย และตอนนี้ออฟก็ได้เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน จากหนุ่มเนิร์ดงี่เง่า ก็ได้เปลี่ยนแปลงเป็นหนุ่มเนิร์ดที่หล่อเหลา ตะลึงอะไรกันน่ะ ไม่มีอะไรหรอก รีบออกไปดีกว่า เขินชิบเป่งเลย โอ้ยเขินออฟชิบเป่งเลย นั่นเมื่อกี้ฝ้ายวิ่งไปไหนน่ะ ฝ้าย เธอ นี่เธอเหรอ ใช่ ทำไมเธอเปลี่ยนไปเยอะมากเลย นายก็เหมือนกันออฟ ฝ้าย เธอสวยจัง งั้นเราเป็นแฟนกันเลย ได้เลย และแล้วฝ้ายและออฟก็ได้เป็นแฟนกัน ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องฝ้ายโดนบูลลี่ เรื่องนี้ก็มีคนขอมาเหมือนเดิมนะ ส่วนใครที่ขอละครน่ะก็ต้องรอตามคิวนะ บ๊ายบาย